สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ ในขณะที่เอกำลังทำคลิปอันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าน้องออมนะคะกำลังเล่นแฟนมีตอยู่ล่ะนะก็มีหลากหลายช็อตหาดูได้ตามสื่อทั่วไปเลยเนาะเขาก็ตัดออกมาให้นะว่าน้องออมเนี่ยเจอแฟนๆถามคำถามอะไรบ้าง และงวดนี้น้องออมก็ได้ภาษาจีนพัฒนาไปเยอะมากๆเลยนะ ก็เรียกได้ว่าอืมแต่ละคำถามที่ถามมาก็ถามแทนใจแฟนๆชาวไทยด้วย แต่จะได้คำตอบหรือไม่ได้ยังไง คาดว่าหลายคนก็คงพอทราบกันแล้วน้องๆก็แบบว่าแพรวๆตามสไตล์อะค่ะ ก็ไหลไปเรื่อยแพรวๆนะน้องออมเนี่ยแพรวๆไม่เคยจนมุมไม่เคยตายใหม่นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการแสดงที่ประทับจิตประทับใจพี่สาวจีนนะ แต่เอาจริงๆในการที่ต้อนรับน้องออมน้องหลิงตั้งแต่เมื่อวานที่สนามบินน่ะ เหมือนกับเห็นภาพส่วนตัวเอเห็นภาพไม่ค่อยเยอะนะ แต่เขาก็ค่อยๆทยอยเอามาลงกันแล้วนะในฝั่งทางโซเชียลจีนนะ ก็อาจจะไม่ได้แออัดเพราะว่ามันมีแผนลับลวงพราง ลับลวงพรางอะไรเอ ก็คือเขาถ่ายมาสรุปเหตุการณ์ที่สนามบินน่ะ แฟนๆส่วนใหญ่เก็บภาพได้คือแม่ก้อยและทีมงาน ส่วนพี่หลิงน้องออม หายไปไหนไม่รู้จากสนามบินเท่าที่แฟนๆเขาเขาดักเจอที่สนามบินนะ แต่ไม่ได้เจอ มาเจออีกทีก็คือเจอแม่ก้อยขึ้นรถบัสออกจากสนามบิน พร้อมกับเหล่าทีมงานเขาบอก เนี่ย เจอแต่แม่ก้อยกับทีมงานอ่ะ ไปรถบัส เอารถบัสมารับนะคะ คราวนี้นะคะ แม่ก้อยก็โบกไม้โบกมือบอก ส่วนลูกหลิงลูกออมหายแป๊วแวว เห็นทางฝั่งจีนเขาว่ากันว่า เขาเล่ากันว่า คือแม่ก้อยกับเหล่าทีมงานอ่ะ คล้ายๆลับลวงพราง มาออกทางชั้นหนึ่ง ในขณะที่น้องหลิงน้องออมไปออกทางชั้นสอง ยังไงไม่รู้ล่ะ แต่สุดท้ายหารอดได้ไหม อะไรเอ เมื่อวาน เมื่อวานเย็นเขาไปตามเจอกันนะคะ ไม่รู้ว่าที่ไหนล่ะนะ เขาก็บอกสุดท้ายฉันก็เจอจนได้นะ หนีมาตรงนี้นั่นเอง เอามาดูภาพก็เป็นภาพเหล่านี้ละค่ะที่เหล่า เอฟ ซี ตามกันได้อะนะ อย่าไปว่าเขาแบบ ซาแซงอะไรเลยคนมันอยากเจออะ คนมันอยากเจออะแบบ เอ้ย ไม่ใช่ว่า น้องหลิงน้องออมจะมาฝูโจวบ่อยๆนะ ก็ต้องบอกอย่างนี้ไม่ใช่ว่าจะมากันบ่อยๆนะ เพราะต้องบอกก่อนว่าประเทศจีนเป็นประเทศที่ใหญ่นะคะ พอสบโอกาสได้ว่าแบบเออน้องมานะ เขาก็แบบอุตส่าห์ทุ่มทุนบางคนก็มาจากต่างเมืองก็มีนะ ก็ขับรถกันมาก็มี นั่งเครื่องบินกันมาก็มี คือไม่อยากพลาดโอกาสไหนๆมาแล้ว ขอนะแบบเอ้ยไอไอการตามดาราอะไรอย่างเงี้ย ฉันไม่ใช่ซาแซงนะบอกก่อนฉันไม่ใช่ซาแซง แต่ขอหน่อยเถอะอยากจะไปตามดาราอย่างเนี้ยว่าอารมณ์มันประมาณไหนนะ ก็ยังไงล่ะยังไงล่ะก็โอเคนะนะไม่ไม่ได้แบบว่ารุกรานน้องมากก็หยวนหยวนแล้วกันนะหยวนหยวนแล้วกัน ยังไงอะเอ คืออย่างนี้อย่างนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ จะอนุโลมไหมอะจริงๆอะบ้านเดี่ยวน้องออมอะเขาก็มีประกาศออกมาตั้งแต่ก่อนที่วันวันที่น้องเขาบินไปเนอะก็ออกประกาศมาเลยสามภาษาจีนอังกฤษไทย เออเขาทำงานกันดีนะ เป็นคาดว่าหลายคนคงเห็นแล้วเนาะเอามาอ่านหน่อยละกันว่าเขาประกาศว่าอะไรแล้วสุดท้ายทำได้กันหรือเปล่า ประกาศสำคัญสำหรับงานแฟนมีตที่ฝูโจวถึงแฟนๆทุกท่าน เพื่อรักษาความเป็นระเบียบและความปลอดภัยของศิลปิน เราขอความร่วมมือจากทุกท่านในการปฏิบัติตามข้อกำหนดดังต่อไปนี้ ข้อแรก งดรับส่งศิลปินที่สนามบิน กรุณาหลีกเลี่ยงการรวมตัวกันเป็นกลุ่มใหญ่ หรือขวางเส้นทางที่สนามบิน ขอให้ทุกท่านรักษาความสงบและความเป็นระเบียบ หลีกเลี่ยงการขัดขวางทางเดินของคนอื่น หรือก่อให้เกิดความวุ่นวาย และกรุณาอย่าวิ่งตาม หรือผลักกัน เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้น มาถึงข้อสองนะคะ งดติดตามรถศิลปินหรือว่าเข้าไปในพื้นที่โรงแรม กรุณาอย่าติดตามรถศิลปินหรือพยายามสืบหาที่พัก รวมถึงห้ามเข้าไปหรือว่าไปถ่ายทำภายในพื้นที่โรงแรมที่ศิลปินพัก การกระทำดังกล่าวอาจส่งผลต่อความปลอดภัย และสร้างความไม่สะดวกให้กับศิลปินและทีมงาน เราหวังว่าทุกท่านจะเข้าใจและให้เกียรติพื้นที่ส่วนตัวของศิลปินด้วย ข้อสาม ห้ามถ่ายทำหรือจำหน่ายวิดีโอจากพื้นที่โรงแรม กรุณางดถ่ายทำ จำหน่ายหรือเผยแพร่วิดีโอที่เกี่ยวข้องกับที่พักของศิลปิน หากพบว่ามีการโพสต์ในเวปัวซูเปอร์ท็อปปิก จะถูกแบนถาวรทันที เราหวังว่าทุกท่านจะร่วมกันปกป้องน้องๆด้วยความเข้าใจ และสร้างบรรยากาศการสนับสนุนที่อบอุ่นและเป็นมิตรไปด้วยกัน สุดท้ายนี้อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ เนื่องจากช่วงนี้เป็นฤดูกาลไข้หวัดใหญ่ ขอแนะนำให้สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ และรักษาระยะห่างทางสังคม เพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ ขอให้ทุกท่านดูแลตัวเองดีๆ และสนุกกับงานแฟนมีต พร้อมกลับบ้านอย่างปลอดภัยและมีความสุข ขอบคุณสำหรับความเข้าใจและความร่วมมือของทุกท่านด้วยค่ะ อ่ามาดูกันว่าทำได้ไหมข้อแรกงดรับส่งศิลปินที่สนามบิน เอาจริงๆเราก็ยังเห็นนะก็ยังมีมีภาพวิดีโอออกมาเนาะแต่ว่าก็ไม่ได้ว่า เออจะเบียดน้องอะไรเหมือนทุกทีก็ถือว่ายังไงล่ะก็ก็เขาบอกว่างดรับส่งอย่าไปแบบกีดขวางทำให้คนอื่นเขาต้องเดือดร้อนใช่ป่ะ ไม่รู้ล่ะแต่มันก็พอมีบ้างแต่เห็นเท่าที่เห็นมันก็เรียบร้อยดีเนาะหรือยังไงคะเท่าที่ ที่เอเห็นในสื่อโซเชียลจีนนะก็ยังไม่เห็นว่าจะแบบแออัดอะไรเหมือนขนาดที่เคยเกิดขึ้นนะเนาะ อ่ะอันนี้ถือว่าให้ผ่านละกันเพราะว่าภาพบรรยากาศที่สนามบินมันก็ทำให้เรารู้แล้วก็วางใจว่าเออน้องไม่ได้ถูกเบียดนะอะไรอย่างเงี้ยก็มีคนช่วยเก็บภาพมาให้นะอ่ะถือว่าก็โอเคแล้วกันนะนะครั้งนี้ถือว่าผ่านละกัน สำหรับเรื่องการติดตามในเกี่ยวกับพื้นที่โรงแรมอะไร ยังไม่เห็นข่าวจากทางโซเชียลจีนนะมีแต่ไปติดตามตามสถานที่สาธารณะไม่ว่าจะเป็นสถานที่จัดแสดงน้องอาจจะไปซ้อมก่อนล่วงหน้าวันหนึ่งอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้เอไม่แน่ใจ นะคะหรือว่าเป็นที่ไหนแต่อยู่ในฝูโจวนี่ล่ะไหนมาดู feedback ของแฟนๆชาวจีนซิ หลายคนไปดักที่สนามบินที่ฝูโจวไม่เจอ บอกว่าเจอแผนลับลวงพรางค่ะของทีมงานเออแสดงว่าทีมงานเขาก็เขาก็เก่งนะเขาหลีกมาได้อะก็คือให้แม่ก้อยกับทีมงานพอแม่ก้อยเจอแม่ก้อยที่ไหนต้องเจอน้องออมที่นั่นใช่ปะแต่ครั้งนี้แม่ก้อยค่ะโดนแยกมามาอยู่กับทีมงานขึ้นรถบัสออกไปในขณะที่น้องหลิงน้องออมได้ข่าวว่าออกทางชั้นสองอ่ะนะแฟนๆเจอไปหนึ่งดอกนะคะแต่สุดท้ายแล้วก็เหมือนเกมวิ่งไล่จับหนูอ้าวน้องหลิงน้องออมเป็นหนูแล้วเหรอเออก็สุดท้ายมาถูกจับกันได้นะสุดท้ายแต่มืดค่ำมากแล้วล่ะ เก็บภาพมาได้แต่น้องหลิงน้องออมก็ยิ้มยิ้มนะก็มีกาดมีอะไรเรียบร้อยล่ะก็ดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆก็เรียกตะโกนกันนะลิงลิงฉันไม่ลิงอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกดีใจ น้องออมอ่ะเขาบอกเป็นไงเธอตัวจริงเป็นไงสองคนนี้เขาบอกน้องออมหน้าเล็กๆตัวสูงๆผอมๆส่วนพี่หลิงมองไม่ชัดเพราะว่าใส่มาร์กแต่ก็เห็นออร่าความสวยอยู่นะเธอสวยสรุปว่าสวยนะคะมันมืดค่ำมากแล้วว่าคุณนะอ่ะมาดูกันมาดูกันเขาบอกว่า มีคนในงานน่ะน้องๆน้องๆน้องๆจีนน่ะน้องๆชาวจีนน่ะน้องสาวจีนถามว่า ไปเดทกันมาเมื่อคืนวันวาเลนไทน์หรือเปล่าเขาบอกมีหน่วยใจกล้าถามน้องหลิงน้องออมนะแต่ก็ไม่ได้รับคำตอบอะไรอย่างแน่ชัดนะคะเขาบอกว่าบรรยากาศแบบว่าอบอวลไปด้วยสีแดงก็คือหวานนั่นแหละค่ะถึงแม้ไม่ได้รับคำตอบแต่เห็นน้องหลิงน้องออมใกล้ๆเขาก็แบบโอ้โหเป็นบุญตาบุญใจมาแล้วไม่เสียเที่ยวอะไรประมาณอย่างเนี้ยนะเขาบอกเธอจะไปถามทำไมก็มันก็มีบทสัมภาษณ์น้องออมก็บอกแล้วว่าจองร้านอาหารแล้วทั้งสองคนก็ไปดินเนอร์ด้วยกันไงเธอ นะคะเขาบอกแต่สองคนเขานั่งรถแยกกันไปนะคืนนั้นน่ะนะแล้วก็ส่งสติกเกอร์น้ำตาไหลมาเออเขาบอกว่า เออแต่ความเป็นไปได้ในการที่น้องจะไปเดทกันในคืนวันวาเลนไทน์ความเป็นไปได้สูงนะคะพี่สาวจีนคะเนให้แล้วบอกว่าอัตราความเป็นไปได้สูงว่าน้องจะไปดินเนอร์กันวันวาเลนไทน์นะคะ อันนี้ไม่ได้น้องหลิงน้องออมบอกนะเขา เขียนขึ้นมาเองว่าเนี่ยแหละอัตราความเป็นไปได้เขาให้ว่าสูงว่าไปด้วยกันนะคะ เขาบอกโอ้ดูดูด้วยสายตาแล้วฝูโจวจัดการดีนะนะคะเขาบอกเออก็เพราะว่าคราวนี้แม่ดิวมาด้วยไงเธออืมประมาณว่าครั้งเนี้ยผู้ใหญ่มาเองนะลองจัดการไม่ดีสินะคะมาข่มมาข่มไปอย่างนั้นแหละจริงๆคุณดิวใจดีจะตาย <laughs> นะคะคุณดิวใจดีจะตายแต่ก็แบบเกรงเกรงบารมีคุณดิวนะคะผู้ใหญ่มาเองครั้งก่อนชิงเต่าคุณดิวไม่ได้ไปไงเลย พี่สาวจริงก็รู้เนอะแบบเหมือนน้องโดนรังแกไม่มีผู้ใหญ่มาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะเขาบอกครั้งนี้แม่ดิวมาก็อุ่นใจ นะแล้วคนนี้นะจะเป็นคนเดียวที่จะชอบแบบอย่างเงี้ยที่ไหนมีหลิงออมที่นั่นจะมีฉันเป็นโสดอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเห็นเธอทุกคลิปของหลิงออมเลยนะเธอจะต้องมาพูดอย่างเงี้ยที่ไหนมีหลิงออมที่นั่นจะมีฉันยืนโสดสวยๆอยู่ จะต้องมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยอืมก็แซวกันขำๆนะคะ เขาบอก ฝูโจวทำอะไรอยู่อ่ะทำไมแฟนๆถึงรู้ตารางงานกันเยอะมากเลยเหมือนกับว่าเออแฟนๆเขาเจียวจ้าวแบบว่าเหมือนคนไปแบบรู้กันเยอะรู้ได้ไงอ่ะมันหลุดมาได้ไงอ่ะนะคะเธอง่ายๆแฟนๆไปดักรออยู่ที่ประตูทางเข้าโรงละครสถานที่จัดงานแสดงอ่ะนะเขาว่ากันอย่างนั้นนะคะ อ๋อ อ๋อหลิงออมแอบออกไปทางประตูหลังแล้วหรอตอนเนี้ย นะเขาบอกพี่คะไอ้ไอ้ที่นี่มันอยู่ที่ไหนของฝูโจวเหรอคะไปยังไงอะบอกฉันหน่อยฉันไม่ใช่ซาแซงแฟนนะฉันไม่ใช่ซาแซงนะแต่แบบทำไมคนอื่นรู้กันแล้วฉันตกข่าวคืออยากจะไปด้วยบอกเธอจะรู้ไปทำไมจะตอนนี้เธอรู้ตอนนี้เขาก็กลับบ้านกันไปหมดแล้วเธอคือไปไม่ทันแล้วล่ะถึงจะรู้ไปก็ไร้ประโยชน์นะคะ เธอมารอที่หน้าประตูตั้งแต่กี่โมงอะเธอนะคะ ก็เดี๋ยวเขาจะมีจัดงานแฟนมีกันที่ฝูโจวที่โรงละครนี้แหละนะอืมเขาบอก เธอไม่รู้ว่าจะได้เจอหลิงออมตัวเป็นๆอีกเมื่อไหร่นะคะแล้วก็น้ำตาไหลเลยคือแบบคนนี้เขาได้เจอแล้วแหละแต่เขาก็รำพึงว่ายังไม่รู้อีกนานเท่าไหร่ถึงจะได้เจอน้องหลิงน้องออมอีกเพราะบางคนต้องบอกนะเป็นแฟนน้องหลิงน้องออมจริงๆอยากซื้อบัตรเข้าไปดูนะแต่มันซื้อบัตรไม่ทันคนอื่นเออนะอ่ะเขาบอก แล้วจากคนเซี่ยงไฮ้เขามาบอกว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวก็ได้เจอหลิงออมอีกอ่ะอ่ะเราก็ไม่รู้นะเขามาทิ้งท้ายไว้อย่างนี้นะเขาบอกเร็วๆนี้เดี๋ยวก็ได้เจออีก นะ ทีนี้เขาบอกว่า เขาเขาจะเล่าถึงความบ้าคลั่งหลิงออมของเขาเขาบอกว่า คนนี้นะ ฉันไม่เคยชอบดาราคนไหนมากมายขนาดนี้เลยเธอ ตอนนี้ในทีทีของฉันน่ะ มีแต่หลิงออมเต็มไปหมดเลย ฉันคิดถึงหลิงออมเต็มหัวใจฉันเลยเธอ คือหายใจเข้าเป็นหลิงหายใจออกเป็นออม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกถึงความบ้าของเขาเขาบอกเขาไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลยนะ นี่แสดงว่าเพิ่งเข้าด้อมแน่เลยโดนพิษหลิงออมเข้าไปนะคะอ่ะเขาบอกว่า เอาจริงๆ คนนี้ก็เล่าประสบการณ์ตัวเองนะ ครั้งล่าสุดที่หลิงออมมากวางโจว ฉันก็รู้สึกว่าอากาศที่นั่น พี่หลิง พี่หลิงมากวางโจวเขาบอก ครั้งล่าสุดที่พี่หลิงมากวางโจวอ่ะ ฉันก็รู้สึกว่าอากาศที่กวางโจวสดชื่นขึ้นมาทันตาเห็นเลย แม้ว่าจะไม่ได้เจอหลิงหลิงตัวเป็นๆนะ แต่ในใจลึกๆฉันก็มีความสุขอ่ะ เพราะว่าเหมือนกับว่าได้อยู่แผ่นดินเดียวกันแล้วกับหลิงหลิง เขาบอกแต่พอพี่หลิงบินกลับไปอ่ะ ฉันก็รู้สึกเศร้าอย่างอธิบายไม่ถูกอ่ะ มันเป็นชีวิตที่วิเศษมากเลยที่ได้มีหลิงหลิงอยู่ในแผ่นดินเดียวกัน ใช่เธอ พอหลิงออมมาอยู่ประเทศจีนนะ ฉันก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ห่างเหินกันน่ะ มันอยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้น เหมือนได้แบบ ได้สูดอากาศเดียวกันแล้วอะแผ่นดินเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย เออ เขาบอกประมาณว่าใจชื้น เขาบอก โอ๊ย ฉันบ้าหลิงออมตลอดเวลาเลยล่ะเธอ อิจฉาพวกเธอจังเลยอะ เธอบอกเลย ฉันไม่เคยชอบดาราคนไหนมากขนาดนี้มาก่อนเลย เธอเขาไปดูทีทีของฉันเลย มีแต่หลิงออมทั้งนั้น โอ้ยเต็มหัวใจฉันมีแต่หลิงออม อย่างที่บอกหายใจเข้าเป็นหลิงหายใจออกเป็นออมประมาณนั้นเลยนะคะ เอางี้ทำไมงานแฟนมีตรอบนี้ไม่ไปจัดที่ศูนย์กีฬาโอลิมปิกเลย โรงละครนี้มันเล็กเกินไปนะดูท่า นี่ เขาบอกให้ไปจัด stadium ที่ที่เขาจัดแข่งกีฬาโอลิมปิกอะที่เขาเคยเป็นเจ้าภาพแล้วมั้งคะ นะ เออ นะเขาบอก โห baby หลิงออม ครั้งก่อนถูกทรมานจนหนาวตายในเมืองชิงเต่าอ่ะหนาวจะตาย เออ สงสารสงสารน้องยังพูดถึงเหตุการณ์ชิงเต่าอยู่ คนนี้ค่ะ คนที่ฝูเจี้ยนมาบอก ฮู้ใครอ่ะ ใคร <laughs> นะคะ คนที่ฝูเจี้ยนบอกใคร นะบอกโอ้ยกวงหลิงหลิงกับเฉินเหมยหลิงเป็นคู่ที่ลงตัวที่สุด คนนี้มาอีกแล้ว อีกคนหนึ่งบอก จากฝูเจี้ยนที่เดิมบอก เขาคือใคร อันนี้เคยได้ยินมา เอเคยเจอที่โซเชียลจริงเขาบอกประมาณว่าคนฝูเจี้ยนน่ะเขาไม่ได้บ้าคลั่งดาราหรอกนะเขาไม่ได้รู้จักดาราหรอก แต่ว่าดันไปจัดที่ฝูเจี้ยนก็จะมีคนจากมณฑลอื่นซะมากกว่าที่บินมาดูขับรถมาดู แต่คนฝูเจี้ยนเองโดยโดยปกติเขาไม่ได้บ้าดาราอะไรนะคะ ก็นะก็เรียกได้ว่าความ crazy น้องหลิงน้องออมที่เมืองจีนยังคงทะยานขึ้นสูงอยู่ แล้วก็ยังมีหลายๆคนที่ อยากดูแต่ว่ายังซื้อตั๋วไม่ได้แย่งกับเขาไม่ทัน ก็เรียกได้ว่าปีนี้คงอีกหลายงานนะคะ บินไปบินมาที่จีนอย่างเงี้ยละค่ะนะคะ เอากันให้หนำไปเลยนะ เดี๋ยวเย็นเนี้ยจะมีงานของพี่หลิง ส่วนงานนะของน้องออมคิดว่าเออผ่านไปได้ด้วยดีแหละ เออ แต่ว่ามันมีช่วงนิดนึงนะที่น้องออมนะ fight กับ Exhibitor เพื่อเหล่า เอฟ ซี นะ เอฟ ซี ยกนิ้วโป้งให้เลย คือมันเป็นช่วง session Hi Bye ใช่ไหม แล้วปรากฏว่าทาง Exhibitor อ่ะให้เหล่า เอฟ ซี อ่ะเขาถ่ายรูปแต่ไปยืนอยู่ตรงข้างล่างเวที แล้วน้องออมบอกเฮ้ย ไม่ได้นะ ต้องให้แฟนๆขึ้นมาบนเวทีก็เลยไปเนี่ยไป fight กับ Exhibitor จนสุดท้ายแฟนๆน่ะ ในช่วง Hi Bye Session ก็ได้ขึ้นมาบนเวทีถ่ายรูปร่วมกับน้องออมอ่ะ เออ ก็เรียกได้ว่าแต่ละคนพี่สาวจีนบอกน้องออมเป็นไรคนที่ไม่ได้อยู่หน้างานบอกน้องออมเป็นไรทำไมดูท่าซีเรียสจัง บางคนก็บอกน้องออมเม้งอะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นน้องออมเม้งเลยนะ น้องออมเม้งอะไร น้องออมซีเรียสเรื่องอะไรหรอ มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรอบนเวที ก็คือเนี้ยแหละค่ะที่มาเนี่ยค่ะนะก็เรียกได้ว่ารัก เอฟ ซี มากๆนะคะ fight กับ Exhibitor ค่ะ คุณไม่ให้พี่สาวจีนหลงรักได้ไงคะ คือน้องออมก็รู้แหละว่าพี่สาวจีนน้องสาวจีนคือ support น้องมากๆ โดยเฉพาะยอดขายถล่มทลายงานแรกถุงเท้ามินเนี่ยนปายอดเข้าไปอย่างนั้นนะคุณ ซึ้งมากๆ ซึ้งใจมากๆ แต่เอาจริง ไม่ว่า เอฟ ซี ประเทศไหนอะหรือว่าจะไปเวียดนามหรือว่าที่ไหนก็ตาม หรือแม้กระทั่งคนไทยเองอะถ้าอะไรที่มันดูแบบว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยแฟร์อะไรอะน้องออมก็ต้องสู้เพื่อ เอฟ ซี อยู่แล้วล่ะนะ ก็บอกแล้วว่าคือ Family เดียวกันนะคะ นี่แหละค่ะสไตล์น้องออมนะฮอร์โมนมันยังพุ่งพล่านจะแบบมัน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 แบบนะ มันนิดนึงอ่ะ เออ นะ น้องก็ขึ้นเหมือนกันนะ น้องก็ขึ้นเหมือนกันนะ น้องขึ้นง่ายนะ น้องยังวัยรุ่นเลือดร้อนอยู่นะ เออ อ่ะสำหรับคลิปนี้ใครมีคอมเมนต์ความคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมารอดูงานของพี่หลิงกัน เดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวมาอัปเดตให้รับฟังกันในคลิปถัดไปค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านดูติดตามน้องหลิงน้องออมอย่างมีความสุขไปด้วยกันนะ สวัสดีค่ะ